สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุดสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
เบียร์ จะชอบเขียน
มีอยู่คนเดียวก้มหน้าก้มตาจดอยู่นั่นน่ะพี่ๆคนอื่นก็ไม่เห็นจดเลยเบียร์
ปีเตอร์
แพนเรื่องงานเธอไม่เป็นรองใคร
จะโชว์ให้ดู
เดี๋ยวหน้านี้คือเปิดมาทำอะไรฮะโคนันเนี่ย แล้วถ้าไม่เปิดนี่ทำงานได้ไหม
ออมอันดีกรีนักกีฬาบอชชี่ระดับทีมชาติ
ใครเป็นพี่ ออมเป็นพี่ ใครเกิดก่อน อันเกิดก่อนเหรอ
แบงค์หนุ่มห้าง
ดาราคนโปรด
อามชลาภาชัยเชื้อยุ้ยจรนางพิกกี้ศิลการศิลเดแล้วก็บอชื่อมามาชา
คุณหาว่าเราจะไปหาใครเนี่ยสมมติน้องแพนน้องเบียร์น้องแบงค์น้องอันน้องออมน้องไปหามาจากไหน
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับอีฟเลย
ก็คือพอหลังจากที่เรา contact ไปทางราชานุกูลกับศิริราชใช่ไหมคะก็ อีฟก็อธิบายให้เขาฟังว่าโอเคตอนนี้อเดเนี่ยมีโปรเจกต์อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเด็กๆดาวน์ซินโดรมให้คนทั่วไปได้เข้าใจอยากจะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เจอน้องก็บอกเขาแหละว่าเออสเปคเนี่ยอยากได้ครอบครัวที่ให้แรงบันดาลใจกับคนดูได้นะมีทัศนคติแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ราชานุกูลกับศิริราชเขาก็เลยเลือกมาให้เราก่อนรอบหนึ่งประมาณสิบกว่าบ้าน หลังจากนั้นก็เลยอีฟก็ โทรไปคุยแต่ละบ้าน ทำความเข้าใจกับเขาว่าเรากำลังจะทำอะไรเพื่ออะไรอย่างไรอะไรเงี้ย
ก็คือนี่เป็นบ้านที่ดูแลลูกดีไม่งั้นลูกไม่เห็นไหมทำงานได้ส่งเสียครอบครัวได้อะไรได้นี่คือทัศนะที่ถูกที่บวก
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ยากใช่ไหมที่
โอ้ขั้นตอนการติดต่อนี่คือ
พ่อแม่จะให้
คือขั้นตอนที่ยากมาก
คือยากขั้นตอนนี้เป็นเดือนนะคะเหมือนจะไปขอลูกสาวเขาเลยอะเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือไปที่บ้านเขาอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ได้น้องๆห้าคนแล้วก็สี่ครอบครัวมาเนี่ยต้องบอกว่า เหมือนเราใช้คำว่าเหมือนสวรรค์บันดาลพระเจ้าจัดให้มากๆเพราะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยทั้งห้าคนนี้ก็มีความแตกต่างแล้วก็หลากหลายทั้งอาชีพการงานอายุนะคะแล้วก็ความชอบไลฟ์สไตล์
กิจกรรมก็ไม่เหมือนกัน งานก็คนละแบบดีจังเลย
แล้วก็มิติอะไรหลายๆอย่างมันมันครบอย่างที่เราตั้งใจอยากจะอยากจะใช้ น้องๆทั้งห้าคนนี้ในการเป็นตัวแทนเล่าเรื่องราวของคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมตอนเริ่มต้นอ่ะเขียนค่ะเขียน
เหมือนกับว่าเราอยากจะเล่าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
คือเขียนสคริปต์ละเอียดแบบภาพเสียงประเด็นอะไรทุกอย่างเลยไปถ่ายจริง หรือทิ้งเลย
คุณลองแล้ว
ลองมาหมดแล้ว
ลองถามที่ลองพอจำได้
เบียร์เรื่องที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตคืออะไร
รถติด
รถติด
รถติดเออรถติดเออ
น่ารักนะเรื่องที่มีความสุขที่สุดคือเรื่องอะไร
ได้ได้ได้ทำงานที่
ได้จัดโต๊ะ
สตาร์บัคได้ทำงานที่สตาร์บัคแห่งแรก ไม่เคยมาทำที่นี่มาก่อน
คำตอบเรียบง่ายตรงไปตรงมา
ถามดีกว่าผมอีกนะ
อะไรนะผมก็คำถามคุณนะผมไม่ได้ทำอะไรดี อ๋อประมาณนี้แต่ว่าคุณก็เลยต้องแก้สคริปต์ว่าอย่าไปถามแบบยุ่งยากเก๋ไก๋เกินไป
หรือแม้แต่ situation ที่เรากำหนดว่า
สถานการณ์
อยากให้น้องทำอันนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เช่นเช่น
เช่นแฝดอินดี้
อยากให้แฝด
คือมันจะมี
ทำไมหนูเรียกเขาว่าแฝดอินดี้อะฮะ
คือสไตล์คนที่เป็นอินดี้มันจะ
เป็นตัว
เป็นตัวเองนะ
เป็นตัวของตัวเองสูง
ผมชอบเนี่ยท่านี้อินดี้ลูกโอเค
เขาเขานั่ง
เขาจะอายุสิบแปดแล้วทำไมอ่ะคุณจะบอกยี่สิบก็เขาสิบแปด
คือคือนั่งท่าไหนสบายเขานั่งอย่างนั้นแหละ
ดูรองเท้านะฮะตอนนี้
อ่านะ
อ่านนิดนึง ถอดซะเลย
ไม่เป็นไรลูกตามสบายครับลุงโหน่งเขาเรื่องเยอะอันนี้บ้านลุงลุงบอกว่านั่งตามสบายไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มเริ่มสบาย
จะสบายนะเฮีย
เดี๋ยวจะสบายกว่านี้
ต่อแล้วตอนนั้นคุณอยากให้
ก็คือเป็นมันเป็นซีนเปิดตัวที่พี่โหน่งอ่ะเจอน้องครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็อยากให้แบบเฮ้ยเป็นแบบร่าเริงแจ่มใสทักทายกันอะไรเงี้ยนะออกกอด
ผมจำได้
อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่คือเขาเป็นนักกีฬาบอชชี่
คุณกำกับได้เหรอวะ
คือคือตอนแรกไงคะเราเราคิดว่าอยากจะให้เป็นแบบนั้นทีนี้ ต้องบอกว่าเบื้องหลังวันนั้นอะคือพอดีว่า วันนั้นเป็นวันที่น้องจะได้น้องได้ไปเที่ยวกับเพื่อนที่ดรีมเวิลด์เราก็เฮ้ยทำไงดีน้องจะปิดเทอมเดี๋ยวถ่ายไม่ทันก็เลยไปรับที่ดรีมเวิลด์มาค่ะ
เขาก็ไม่ happy สิ
แล้วแล้วพี่ดูนึกออกไหมฮะเขากำลังเที่ยวสนุกสนุกอยู่รถตู้ทีมงานรับมาที่เพชรบุรีที่โรงเรียนทันใดที่เขาเห็นไอ้หนวดคนนี้เดินเข้ามาปุ๊บ โอ้โหเขานึกในใจนะฮะไอ้หนวดนี่ทำให้ฉันไม่ได้เที่ยวดรีมเวิลด์
จริงป่ะออมจำได้ป่ะลูก ได้แล้วหนูพูดกับลุงหนวดนี่ว่าไง
ไม่คุยเลย
อ๋อไม่คุยด้วย
ไม่คุยเลยถามอะไรก็ไม่คุยคงคงเหนื่อยด้วยฮะแล้วก็เบื่อนิดนึงอยากเที่ยวอ่ะอยากเที่ยวกับเพื่อนๆ
ในแผนเนี่ยจะต้องเป็นซีนที่เขาอ่ะสอนพี่โหน่งเล่นด้วยความร่าเริงแจ่มใสแต่ไม่ได้ไปได้เอาตอนหัวค่ำก่อนจะนอนที่แบบพอดีเม้งๆกันกับเพื่อนๆน้องๆอะไรนิดหน่อยร้องไห้
ได้ลม
ทำไมนั้นตอนนั้นใครร้องออมหรืออัน ออมร้องออมร้องเพราะอะไรคะลูก ทะเลาะกับเพื่อนเหรอ
ทะเลาะกับเพื่อน
ทะเลาะกับเพื่อน
ใจเอกข้าวครูครูแบนนะ ข้าวครูแบนนะ
น่าจะน่าจะทะเลาะกับเพื่อนชื่อจ่าเอ๋
คง
คิดว่านะเออก็ก็ไม่รู้เขาอะไรกันมาแต่ว่าก็คือแบบเออเขาก็ร้องไห้กล้องอยู่ก็เลยได้ซีนนั้นแบบว่า
ได้ภาพที่ดีมาก
ได้ได้ภาพที่ดีพอดี
ซีนอารมณ์
วิธีการทำงานมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้คือว่า
เฝ้า
เฝ้าเลย
ก็คือการ
เรียกว่าสิง
แปลว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันไม่ใช่การแสดงว่าเขียนบทมาแล้วแต่ละคนก็เปลี่ยนจากตัวเองไปเป็นตัวละคร
ไม่ใช่
อันนี้คือตัวเขาหมดเราไปดัดเขาไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นการที่เราเรียกว่านักแสดงอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่นักแสดงเขาไม่ได้แสดงเขาเป็นตัวของเขาเอง
เขาเป็นตัวของเขาเองช่วงแรกๆนี่คือจะไปเฝ้าอยู่บ้านน้องๆเนี่ยคนละหนึ่งสัปดาห์ ก็จะไปตั้งแต่เขาตื่นจนถึงเขานอนอย่างเงี้ยคือ
สนุกไหม ตื่นมาก็มีพี่ๆมารออยู่ใช่ไหม เขามารอทั้งวันเลยเหรอลูก ทั้งวันเลย แล้วเขาให้เราทำอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรอะไรก็
ใช้ ก็ทำปกติ อ๋อแล้วแต่พี่พี่จะถ่ายอะไรก็ถ่ายไป
ฮะ
หนูก็ทำงานของหนูไป
ครับ
ใช่ไหม หนูตื่นมาตื่นกี่โมงลูก
ประมาณเช้าค่ะ
เช้าเลย
ค่ะ
แล้วไปทำงานไปยังไง
ไปทำงานมีของมีของ ก็มีก็มีรถไปส่งอะ
มีรถไปส่ง รถของที่บ้านเหรอ
ที่บ้านค่ะ
อ่าแล้วทำงานเสร็จไปไหน
ก็ปไม่ใช่ก็ออกกำลังกายต่อ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายที่ไหนคะ
ที่เคิร์ฟอะค่ะซอยสอง
เคิร์ฟ
เคิร์ฟ
เคิร์ฟยิมเหรอ
ฟิตเนส
เป็นยิมเป็นฟิตเนส
เป็นยิมค่ะ
ไปทำอะไรไปวิ่งเหรอคะ
เอาไปออกกำลังกายค่ะ
เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกาย
dance ค่ะ
อยาก
dance dance
อยากดูสักท่าไหมฮะ อยากดูสักท่าไหม
สอนลุงออกกำลังกายหน่อยดิ
อ่าสอนลุงดูเออสอนลุง
เอา ใช่ไหมคะก็งอ ดูท่าค่ะ
ยืนทำไง
ยืนยืนยืนอ่า
แล้วทำไงต่อ
ก็จะมีค่ะ มีการกระโดดนิดนึงค่ะ
นี่ทำนานไหม
ไปวิ่งครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงมันถึงจะผอม
เขามีหลายท่าเขามีหลาย
มีมีท่าอะไร
หลายท่า
ท่าอะไร
ยกมือใช่ไหมคะ
ยกมือใช่ไหมคะ
นี่นี่
อันนี้กับอันนี้ค่ะ
นี่อ๋อข้างนี้
อันนี้ค่ะ
รู้ทำทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค ออกกำลังกายบ้างนะ
แบงค์
ออกไหม
อ๋อเต้น อันนี้คนนี้เต้น
โอ้โห
อันนี้เต้น
เต้น
อ๋อกลไกของภาพยนตร์นี้ก็คือการตามเรื่อง
เฝ้าดูค่ะ
แต่เราเลือกสถานการณ์ที่เราอยากได้เช่นที่ทำงาน
ใช่ ใช่
ที่บ้าน
ใช่
ที่ไม่ว่าเขามีกิจกรรมอะไรเราเลือกงั้น
ใช่ครับ
ลองเล่าผ่านน้องทีละคนเลยว่ามันยากง่ายตรงไหนยังไงทีละคนเลยเท่าที่คุณอีฟกับคุณโหน่งจำได้
ฮะ
เออเผื่อท่านผู้ชมที่จะไปดูจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันมี ที่เด็ดเห็นบอกว่าไปคุณไปทดลองฉายให้น้องๆในมหาวิทยาลัยต่างๆ
ครับ
ดู
ใช่ครับ
เสียงตอบรับแบบ
โอ้โหถล่มทลายครับพี่ดู
มีทั้งหัวเราะทั้งน้ำตาไหลทั้ง
ตบมือกระทืบเท้ากันเลยนะฮะมีบางคนแบบโอ้โห
อ่า
หนังเลิกหนังเลิกแล้วยังนั่งร้องไห้อยู่ในโรงเป็นสิบนาทีเลยฮะ
ซึ้งอะ เพราะซึ้งกับหนัง
โทรศัพท์หาย
นั่นไง โอเค
ไม่ฮะความจริงความจริงหนังได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะฮะ
อ่า
อ่า
เออทำไมคุณไม่ทำเป็นทีวีอ่ะทำไมเป็นหนัง
พิเศษมาก พอผมไปถ่ายแบงก์กับเบียร์มาแล้ว แล้วอีฟก็ลองตัด rough cut มาให้ดู แล้วรู้สึกมันดีมากเลยฮะ
มันดีขนาดเป็นหนังได้เลย เออผมกำลังคิดว่า ความที่มันเป็นหนังมันได้ข้อดีว่าผู้คนผู้คนที่ชมมันมีความตั้งใจ ถ้าเปิดทีวีบางทีก็ทำกับข้าวไปด้วยอาจจะดูบ้างไม่ดูบ้าง
ใช่นี่เป็น
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
เหตุผล
มันได้
นี่เป็นเหตุผลเลย แล้วก็รายการโทรทัศน์ก็มีเยอะมากนะ
ครับ
ถ้าเรา
เสียดายของ
เสียดายของกลัวมันจะไปจมอยู่ในนั้น
อ่าคุณโหน่งไม่กลัวเหรอครับ ภาพยนตร์ไทยเนี่ยเขาก็เป็นห่วงกันนะว่าเวลาเราลงทุนแล้วมันก็บางทีมันก็ได้ได้คนดูบางทีมันก็ไม่ได้คนดูนะสภาพแล้วแต่สภาพหลายอย่าง
ครับ
ตัวแปรมันเยอะมาก
นี่แหละค่ะคือความอินดี้นะคะ
เขาบิด
เขาเมื่อย
เขาเมื่อยอ่าโอเค สบายแล้วพอ
เรารู้สึกดีที่เราได้มาถึงจุดที่เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ในสังคมเดียวกับเรามากขึ้น